สวัสดีครับ ผมกล Accord Inspire สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเรื่อง การเปลี่ยนถ่านรีโมทรถ Honda กันนะครับ สำหรับ กุญแจรีโมทของรถ Honda เดิมๆ ตัวกุญแจก็จะเป็น ขนาด CR1616 นะครับ วันนี้จะมารีวิวเรื่องวิธีการและขั้นตอน การถอด เปลี่ยน ถ่านตัวนี้กันนะครับ เริ่มจากตัว กุญแจกันก่อนนะครับ ตัวกุญแจ จะมี ด้านหลัง นะครับ จะมีน็อตยึด กรอบกุญแจอยู่ ให้เราทำการ ขันน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ โดยใช้ไขควงตัวเล็กนะครับ ใช้ไขควงที่เป็นตัวเล็กนะครับ ขันน็อต ที่อยู่ด้านหลังตัวนี้ออกนะครับ เมื่อขันน็อต เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านข้างของตัวกรอบ ก็จะมี ให้เราสามารถ ดึงกรอบ ออกจากกันนะครับ มันจะมีฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ไม่มี นี่นะครับ ด้านฝั่งนี้ จะมีร่องอยู่นะครับ ค่อยๆงัดนะครับ นี่ครับ กรอบกุญแจก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ ค่อยๆงัดออกถอดกรอบด้านหลังออกมานะครับ เมื่อถอดกรอบออกมาแล้ว ก็จะเจอตัว กรอบรีโมทตัวนี้นะครับ ด้านข้างของกรอบรีโมทตัวนี้ จะมีตัว ชิป ที่ รับกับสัญญาณ immobilizer ของรถนะครับ ระวังตัวชิปตัวนี้จะหายนะครับ ให้ถอดตัวกรอบ แล้วก็ตัวชิปตัวนี้ออกมานะครับ ดึงมาเอาตัวชิปตัวนี้ออกมานะครับวางไว้ก่อนนะครับ หน้าตาของตัว รีโมทก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีที่ให้ถอด ตัวกรอบอยู่ ด้านบนตัวนี้นะครับ เขี้ยวด้านบน และตัว ด้านล่างตัวนี้ นะครับ ที่เป็นเขี้ยวอยู่ ค่อยๆแงะทั้งด้านบนและด้านล่างตัวนี้นะครับ ก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ นิดเดียวนะครับ ระวังตัว วงจรข้างในนะครับ แกะออกมา ตัวนี้เราวางไว้ก่อน แล้วก็จะเห็น ที่ตัวด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นตัว ถ่าน CR1616 ตัวนี้นะครับ ทำการ แงะตัวนี้ออกมาจากกรอบเพื่อทำการเปลี่ยนเป็นถ่านอันใหม่นะครับ งานเดิม นะครับ ก็เอาอันใหม่ ที่เรา เตรียมมานะครับใส่ไป ด้านนี้จะเป็น ขั้วบวกนะครับ เอาขั้วบวก ลงล่าง อย่างนี้นะครับกดลงไป นะครับให้เหมือนเดิม จากนั้นก็ ใส่กรอบกลับเหมือนเดิมนะครับ ใส่กรอบกลับเหมือนเดิมครับ นะครับ เป็นฐานใหม่ แล้วก็ใส่เข้ากับ ตัว กรอบกุญแจเหมือนเดิม นะครับ อย่าลืมตัว immobilizer ตัวนี้นะครับตัวชิป ใส่ไป โดยปกติตัวชิปตัวนี้มันก็จะยึดติดกับตัวกรอบ รีโมทตัวนี้นะครับ ก็ ใส่ฝาหลัง ของตัว กุญแจกลับเข้าไปเหมือนเดิม โดยใส่ด้านหัวตรงนี้ก่อนนะครับ ด้านหัว แล้วก็ค่อยๆดันลงไป นะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ ใส่น็อต ตัวนี้ กับเหมือนเดิมนะครับ ขันให้แน่น นะครับ เป็นการ เสร็จสิ้น การเปลี่ยนถ่านของตัว กุญแจ รีโมทติดรถของ Honda นะครับ ใช้งานได้ปกติแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ